ถ้าพูดถึงการเลือกจอสำหรับคอมพิวเตอร์ หลายคนคงจะนึกถึงจอมอนิเตอร์ขนาดพอเหมาะ เล็กบ้างใหญ่บ้างตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคน หรือบางคนอาจจะอยากได้แบบต่อพ่วงกันหลายจอ เพื่อการใช้งานแบบพิเศษ แต่คงไม่ค่อยมีใครนึกถึงจอมอนิเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มาก หรือแบบที่เรียกกันว่า Ultra Wide Screen เพราะถ้าเป็นจอขนาดนั้นหลายคนจะนึกถึงจอทีวีมากกว่า แต่ในปัจจุบันความต้องการในการใช้จอ Ultra Wide ก็เริ่มสูงขึ้น ด้วยความที่คนในยุคนี้จะมีอาชีพ การใช้งาน หรือว่ารสนิยมในการเสพสื่อบันเทิงที่ล้ำไปตามยุคสมัย นี่คือสิ่งที่มอนิเตอร์ตัวนี้จะมาตอบโจทย์ และนี่คือ Samsung Odyssey G9 จอมอนิเตอร์แบบ QLED ขนาด 49 นิ้ว มีอัตราส่วนอยู่ที่ 32:9 ความละเอียด 5,120 คูณ 1,440 พิกเซล โดยเป็น panel โค้งแบบ VA มีค่าความโค้งถึง 1000R และค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nits มี Response Time รวดเร็วในระดับ 1 millisecond พร้อมกับการรองรับ HDR และ HDR10+ ด้วย refresh rate สูงถึง 240 Hz และรองรับเทคโนโลยี AMD FreeSync กับ NVIDIA G-Sync แค่นี้ก็บอกได้แล้วว่านี่คือจอสำหรับการ gaming แบบเต็มตัว มีทุกอย่างที่เกมเมอร์ต้องการ นอกจากจะมาพร้อมกับลูกเล่นเต็มสูบ ความโค้งก็เป็นหัวใจหลักของ Odyssey G9 ที่มีค่าความโค้งถึง 1000R ทำให้ภาพโอบล้อมเข้าหาผู้ใช้แบบเต็มสายตา ย้ำกันก่อนเลยว่านี่คือจอมอนิเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มาก กว่าเราจะแกะออกมาจากกล่องกว่าจะประกอบร่างกันได้ ทีมงานเราหลังแทบแอ่น เพราะถ้าใครสนใจขอให้จัดที่ดีๆเลย มีคนช่วยประกอบก็จะดีมาก สำหรับจอตัวนี้จะมาในแบบสีขาวสไตล์ glossy ด้านหลังติดตั้งด้วยไฟ RGB Infinity Core สำหรับไฟตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ และด้านหลังจอยังมีที่แขวนหูฟังมาให้ด้วย ตัวจอสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ปรับก้มปรับเงย หรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามที่เราถนัด ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อ จอตัวนี้จะรองรับ DisplayPort 2 ช่อง HDMI 2.0 1 ช่อง และ USB 3.0 อีก 2 ช่อง ส่วนที่ดุดันที่สุดของ Odyssey G9 ก็คือเรื่องของการแสดงผลภาพ ด้วยความละเอียด 5,120 คูณ 1,440 พิกเซล และความหนาแน่นของพิกเซลระดับ 109 ppi ทำให้มันเป็นจอสำหรับการเล่นเกมแบบแท้ๆ และด้วย refresh rate ระดับ 240 Hz ใครที่ชอบเกมแอคชั่นสะบัดเร็วๆ น่าจะถูกใจมาก แต่ก็อย่างที่เราเข้าใจ ถ้าเราจะเล่นเกมบนความละเอียดที่สูงขนาดนี้ PC ที่ใช้ก็ต้องทรงพลังพอที่จะเล่นได้ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่เราเอามาใช้ในการทดสอบก็คือ Intel Core i9 10900K การ์ดจอ NVIDIA RTX 3080 กับ RAM Bus 3200 ขนาด 16 GB หลักๆ เลยคือยิ่งคุณมีคอมพิวเตอร์แรงเท่าไหร่ ภาพที่ออกมาก็ยิ่งดูดีขึ้นเท่านั้น HDR ก็ถือเป็นลูกเล่นที่เกมยุคนี้จะมีกันแทบทุกเกม เพราะมันช่วยทำให้สีภาพดูสดขึ้น มีความต่างระหว่างความมืดกับความสว่างที่มากกว่าเดิม แถมด้วยการรองรับ G-Sync จาก NVIDIA และ FreeSync จาก AMD ที่ช่วยในการเพิ่มความลื่นไหล ลดอาการภาพฉีก นี่คือหนึ่งในประสบการณ์สุดยอดของเกมเมอร์ชาว PC และอีกอย่างที่ต้องพูดถึงก็คือฟีเจอร์ Local Dimming ถ้าส่วนไหนของภาพที่เป็นจุดที่ควรจะมืด อย่างภาพที่มีส่วนตัดระหว่างแสงกับเงา Local Dimming จะทำให้ภาพบริเวณที่เป็นเงา มีความดำอย่างที่ควรจะเป็น เพื่อให้สีภาพดูสดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความกว้างก็เป็นจุดเด่นของ Odyssey G9 สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่เยอะๆ อย่างการตัดต่อวิดีโอ การทำงานมัลติมีเดีย ถ้าใช้จอตัวนี้คือไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเพิ่มอีกแล้ว เปิดโปรแกรมทีเดียวเห็นตั้งแต่ต้นไทม์ไลน์ยันสุดโปรเจกต์ แทบจะไม่ต้องซูมเข้าซูมออก ใครที่เป็นสายงานตัดต่อน่าจะถูกใจ ในการทดสอบเกมเราลองมาทดสอบด้วยเกมแนว First Person Shooter กันก่อน เกมแรกก็ไม่ใช่เกมอื่นไกล Doom Eternal คือนอกจากเรื่องของสปีดเกมกับความท้าทาย นี่คือหนึ่งในเกมที่มีกราฟิกสวยเอาเรื่อง และถ้าใครมีจอที่รองรับ HDR คุณจะได้เห็นสีสันที่ตระการตามากๆ ทีนี้เราสลับมาที่ Call of Duty Modern Warfare ยิ่งในการเล่นเกมแบบ Multiplayer จอตัวนี้ก็ยิ่งเพิ่มความได้เปรียบ ความลื่นไหลแบบ 240 Hz คือของหวานสำหรับเกมแนวนี้ ยิ่ง refresh rate สูง ภาพก็ยิ่งลื่น แถมได้เปรียบในเรื่องของการขยับเมาส์ที่ละเอียดกว่าเดิม ใครชอบเกม First Person Shooter มาเล่นจอนี้วางไม่ลงแน่ๆ และด้วยความกว้างของจอตัวนี้ ก็ยิ่งเป็นข้อได้เปรียบในเกมยิงแบบ Competitive ระยะ 180 องศาหน้า จอตัวนี้เก็บครบหมด อะไรโผล่มาทางซ้ายทางขวาเห็นตลอด ถ้ายังมองไม่ทันก็โทษจอไม่ได้แล้วนะครับจังหวะนี้ และถ้าเป็นเกมสไตล์แบบ Third Person Single Player พอได้มาเล่นในแบบ Ultra Wide มันจะเป็นประสบการณ์ใหม่เลย ทั้งความกว้าง ความโค้งทำให้ภาพที่ออกมามันเต็มตาจนเหมือนใส่แว่น VR ยิ่งบวกกับการให้สีของจอ QLED ทำให้ภาพที่ออกมาดูดีมาก สำหรับการเล่นเกมผ่านเครื่อง PC คงไม่มีจอตัวไหนจะเกินความรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว จะมีปัญหานิดนึงก็คือบางเกมจะไม่ปรับ UI ให้เหมาะกับจอแบบ Ultra Wide Screen เพราะถ้าเกมไหนไม่ปรับเราก็ต้องเป็นคนปรับเอง ไม่งั้นเลขกระสุนหลอดพลังหายไปอยู่นู่นสุดขอบจอ Samsung Odyssey G9 ก็ถือเป็นหนึ่งใน gaming monitor ที่มีลูกเล่นครบถ้วนที่สุดเท่าที่เราเคยสัมผัส จริงอยู่ว่ามันอาจจะมีราคาสูงตามระดับคุณภาพ แต่ถ้าใครที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ก็น่าจะคุ้ม ทั้งการให้สีสดของจอ QLED การแสดงผลแบบ HDR refresh rate ระดับ 240 Hz รองรับทั้งเทคโนโลยีจาก NVIDIA และ AMD ครบกว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้ว ถ้าคุณกำลังหาจอโค้งขนาดใหญ่เพื่อการเล่นเกม และมีเครื่อง PC ที่แรงพอในการอัดความละเอียดแบบเต็มสูบ Samsung Odyssey G9 จะให้ประสบการณ์ใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ในเวลานี้ Samsung Odyssey G9 ก็ได้วางจำหน่ายแล้วในราคา 45,900 บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก Website ของ Samsung เลยครับ